สวัสดีทุกคนด้วยผม วันนี้อยู่ในเกม Minecraft ครับผม วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดครับผม โอเคมา เดี๋ยวผมตีแกะก่อน เอาไปทำเตียงนอนนะผม โอเค มา ก็คืออันดับแรกครับผม การที่เราจะเอาชีวิตรอดใน Minecraft ได้ก็คือไม้ผม ถ้าเราไม่มีไม้เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับผม มาเดี๋ยวเราตัดไม้กันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำหลายๆ EP ครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกนะครับผม โอเคครับผม มา เรามาตัดไม้ครับผม ตัดไปเรื่อยๆผม เอาไม้ให้เยอะที่สุดครับผม เท่าที่จะทำได้ ตัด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  โอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอ โอเค เก็บซีดมาผม เผื่อเอาไปทำอะไร ไม้ ผมจะคราฟไม้ โอเค อยู่นี่ จุ๊บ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  คราฟให้หมด โอเค แล้วก็ทำโต๊ะคราฟผม จุ๊บ ทำนี้ แล้วก็ทำดาบ ทำขวาน ทำอันนี้ โอเค มา เราย้ายถิ่นฐานกันนะผม เดี๋ยวผมขอจัดของก่อนนะผม อันไหนไม่จำเป็นก็เก็บไป จึ๊บ โอเค ไป เรามาย้ายถิ่นฐานกันนะผม เราเจออะไรบ้างเนี่ย ให้ผมข้ามไปฝั่งแล้วกัน โอ๊ย เจ็บ ไป ขึ้น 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 ขึ้นนะผม ขึ้น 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 โอเค โห ที่นี่อาหารสมบูรณ์มาก ไก่ก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็หมู โอ้ ตรงนู้นมีแกะอีกตัวนึงครับผม เห็นไหม ตรงนู้น เดี๋ยวผมพาไป เป็นแกะจริงด้วยผม โอเค ดีเลย โอ้ ตรงนู้นก็แกะอีกตัวผม ก็คือเรารอดตายครับผม เราสามารถทำเตียงนอนได้ นี่ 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 โอเค ขอบคุณครับ อีกตัวนึง โอ้โห ตรงนี้มีลาวาด้วย โอ้โห มีตั้งสี่ตัวเลยครับผม นี่ก็สบายครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวนี้ก็ทำเตียงนอนได้แล้วผม เอาหมูด้วย เอาอาหาร จึ๊บ จึ๊บ โอเค ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ต้องเก็บอาหารให้เยอะที่สุด ต่อไปก็ตัวนู้น จึ๊บ จึ๊บ มีหลายตัวผม เสบียงนี่เต็มเลย ทีนี้ผมก็สามารถอยู่รอดได้ผม วันแรกเป็นอะไรที่ดีมากผม นี่ฆ่าหมูอีกด้วย ตรงนู้น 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 เราเริ่มหิวอาหารแล้วผม หลอดอาหารลดแล้ว เดี๋ยวผมไปทำอาหารดีกว่า แล้วผมจะหาหินมาจากไหนเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มีลาวางั้นผมไปตรงนู้นแล้วกัน กินดิบๆแบบไปก่อนแล้วกัน หิว ยำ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  ล้างชีวิตไปก่อน โอเค วิ่งต่อผม ตอนนี้ก็กลางวันแล้วผม โอเค ไปต่อ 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 โอ้ ตรงนู้นหินเต็มเลยครับผม เดี๋ยวผมไปทำหินกัน แต่ผมยังไม่ได้ตัดไม้เลยครับผม ยังไม่มีไม้เลย แล้วตรงนี้มีโอเค โอเค เดี๋ยวผมต้องหาแหล่งน้ำด้วยผม เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะผม แถวนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับผม ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน โอเค เราต้องการไม้เยอะๆผม เอาไปสร้างบ้านครับผม แต่ยังไม่สร้างคืนนี้ครับผม คืนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน โอเค ไม้หมดต้นแล้ว เฮ้ย มันจะมืดยัง ยังใช่ไหมโอเค หลอดอาหารลดรัวๆผม ผมวิ่งไง โอเค พอ อย่าวิ่ง พอแล้ว พอแล้ว โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ ปิด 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 ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับผม คืนแรกเจอแกะหลายๆตัวผมเอามาทำเตียงได้เลยครับผม โอเค แล้วก็ต้นหนึ่งจะตัดให้หมดป่าเลย <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่มี มันมีไม่เยอะผม มีไม่กี่ต้นเอง ขุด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 โอเค โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำเตียงนอนก่อนนะผม มีไหมนะ นี่ไงหิน เดี๋ยวผมคราฟเตียงนอนก่อนนะผม เป็นอะไรที่ดีมากครับผม โอเค มีเตียงนอนนอนแล้วผม ทีนี้ก็สบายแล้วผม ตอนนี้หลอดอาหารผมลดรัวๆเลย เดี๋ยวผมขอหาหินก่อนนะผม เพื่อที่จะเอามาทำอันนี้ผม เอามาทำ furnace ก็คือที่เผาอาหาร จะได้มีอะไรกินเยอะๆผม โอเค ผมจะไปเอาหิน โอ๊ย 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 ตก ค่อยๆครับผม ต้องใช้ skill ในการกระโดด จุ๊บ โอเค ขุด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 เข้าไป ขุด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  ขุดเพื่อเอามาทำ furnace นะผม ขุดหินมาเยอะๆเลย เรายังไม่เนี่ยผมเรายังไม่ทำอะไร โอ้เราเจอถ่านด้วยผมเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนนะผมขอ ขุดให้ที่ขุดถ่านไปก่อน โอเค โอ้ถ่านเยอะมากครับผมเป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ยมันจะมืดยัง ยังครับผม แต่เราเจอถ่านเยอะมากครับผม ว่าอะไรเป็นที่โชคดีมาก หลอดอาหารผมจะหมดแล้ว ผมขอเผาอาหารก่อนนะครับ โต๊ะค้าเราไปไหน โอ้ยตก ไปตรงนู้นก็ได้ อุ๊ย จะตาย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ผมยังไม่ได้กินอาหารเลยครับผมเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน ขอขึ้นไปด้านบนโอเค โต๊ะครับโต๊ะครับ ทำอาหารไม่ไหวแล้ว แล้วก็ครับเฟอร์เนสนะผม โอเค แล้วก็เผาเนื้อไปแล้วก็เอาไป ทานโอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปขุดถ่านต่อครับผม part หน้าผมนะวางเตียงนอน อุ้ยหลอดอาหารจะหมดแล้วว่ะทำไงดีหมูเร็วๆสิ อันนั้นก็ยังดี ขึ้นก่อนขึ้นก่อน งำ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 โอเคค่อยลดค่อยเพิ่มขึ้นหน่อยนะ ชิ้นที่สอง โอเคที่เหลือก็รอครับผม โอเคกินเนื้อดิบๆไปเลยแล้วกันจะเต็มแล้ว โอเค ทีนี้ก็รอให้อันนี้ครับผม พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วโอเคครับผมเป็นไงครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม